พระราชวัง Schönbrunn ตั้งอยู่ในกรุง Vienna ประเทศออสเตรีย ในอดีตเป็นที่ประทับของจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ฮอฟเบิร์ก ตั้งแต่คริสต์ศตวรรษที่ สิบแปด จนถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ทั้งนี้ยังเป็นสถานที่รวบรวมผลงานทางศิลปะการตกแต่งชั้นยอดเยี่ยมจำนวนมาก ภายในอุทยานเคยเป็นที่ตั้งของสวนสัตว์แห่งแรกของโลกเมื่อปี พ.ศ. สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า ปัจจุบันได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลก และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากในกรุง Vienna ประเทศออสเตรีย ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า จักรพรรดิมักซิมิเลียนที่สองแห่งจักรวรรดิในโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ได้พระราชทานทรัพย์สินส่วนพระองค์ในการซื้อที่ดินที่น้ำท่วมถึงริมฝั่งแม่น้ำเวน ตั้งอยู่ระหว่างเขตเมิดลิงกับเขตไฮซิ่ง ที่ซึ่งเดิมประชาชนใช้ทำมาหากิน และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้มีการสร้างพระที่นั่งที่มีชื่อว่าคัตเตเบิร์ก ซึ่งชื่อพระราชวัง Schönbrunn แปลว่าน้ำพุอันสวยงาม ซึ่งชื่อนี้มาจากบ่อน้ำบาดาลที่ผุดขึ้นมาบริเวณนั้น และพระจักรพรรดิได้ทอดพระเนตรเห็นเข้าในครั้งแรกที่เสด็จมาดูบริเวณนั้น จึงตั้งชื่อพระราชวังตามบ่อน้ำบาดาล นอกจากนี้ พระนางอองตัวเนต พระราชินีแห่งฝรั่งเศสก็ยังเคยใช้พระชนชีพในวัยเยาว์ในพระราชวังแห่งนี้อีกด้วย รวมถึงสมเด็จพระจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งแห่งฝรั่งเศส ก็เคยมาประทับพักอยู่ณพระราชวังแห่งนี้กับพระราชโอรสของพระองค์ เดิมด้านหลังของพระราชวังเป็นป่าไม้ใช้สำหรับล่าสัตว์ แต่ภายหลังได้มีการทำจัดทำสวนดอกไม้สวยมากขึ้นอย่างเลอเลิศ ต่อมาพระนางเอเลนอร์ กอนซากาผู้ที่ซึ่งชื่นชอบการล่าสัตว์เป็นอย่างมาก ได้เพิ่มเติมพระราชวังเข้ากับพระที่นั่งแคตเตอร์เบิร์กในภายหลัง และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด ตุรกีได้บุกรุกออสเตรียทำให้พระราชวังถูกทำลายลง ปัจจุบันทางการออสเตรียได้ทำการฟื้นฟูบูรณะขึ้นมาใหม่ และได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาชมได้